เอาเลยขออนุญาตผ่านเลยนะคะสำหรับซิตี้คันนี้ อาจจะเป็นไปได้ว่าพี่ที่เขา เคยให้ราคาไว้เนี่ยเขาไม่ได้ตามมาในรอบนี้นะคะก็อาจจะไม่ได้ log in ออนไลน์ก็ได้อ่ะเดี๋ยวเราดูคันต่อไปเลยค่ะเชิญ ห้ามาดูคันนี้ค่ะ Isuzu D-Max นะคะ Cab โฟร์ สองจุดห้า นะคะทุกท่านนะหล่อมาเลยเมื่อกี้มีคนดูหลายคนนะเพราะฉะนั้นออนไลน์ค่ะท่านรีบนะคันนี้นะคะเกียร์ธรรมดาค่ะผลิต สองพันสิบ จดทะเบียนปี สองพันสิบ สองแสนห้าหมื่นสี่พันโลนะคะเอาละค่ะเชิญเลยค่าลงทะเบียนหนึ่งร้อยเจ็ดบาทเข้าย้าย สองพันห้าร้อย นะคะค่ากัน สามพันห้าร้อย เกรด P เลขเครื่องต่อใหม่นะ ดูรถก่อนนะจ๊ะ เครื่องยนต์ควันเยอะด้วยท่านดูก่อนนะคะ แผ่นเพจมีแต่ติดมาใหม่นะจ๊ะไม่รับผิดชอบการโอนทุกกรณีนะสำหรับคันนี้ ไม่รับผิดชอบในการโอนกรรมสิทธิ์ทุกกรณีทุกคนราคาหลักหมื่นรับไปเถอะจ้าแปดหมื่นสี่จับมาแปดหมื่นสี่พันใครซื้อบ้างแปดหมื่นสี่แปดหมื่นนี่มาแปดหมื่นสี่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 สองพันสู้มาแปดสี่แปดสี่แปดสี่ไม่มีสู้นะขายนะแปดสี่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 แปดหกแปดหกด้านหน้าแปดหกด้านหน้าแปดหกด้านหน้าแปดหกแปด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 เก้าหมื่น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 นี่เก้าหมื่นนี่เก้าสองเก้าสองเก้าสองเก้าสี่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 เก้าหกเก้าน่ารักเก้าหกเก้าหกเก้าจะขายเก้าหมื่นหกพัน เก้าหมื่นหกพันหมายเลข หมายเลขหน่อยลูกพี่มาบ่อยๆนะ หนึ่งหกศูนย์